สิบเอ็ดปี แล้ว คบมาสิบเอ็ดปีแล้วแล้วเลิกปีไหน เราจะเห็นได้เลยว่าฝั่งไหนเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำในความสัมพันธ์นี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีใครรู้อ๋อเออ กูว่าเหลือไม่น้อยไม่มากแล้วล่ะคนที่ไม่รู้นะว่าเป็นผัวเมียกันใช่ อ่ะคบมาสิบเอ็ดปี เฮ้ย ไม่ support ไงเหมือนที่คุณ support ผมไง เมียท้องสองเดือน อ่า อ่า ขอหมอ สี่เดือนเหรอ จริงเหรอ จริงปะเนี่ยขอดูก่อนได้ปะ ไม่ขอดูไออุลตร้าแมนอะที่ไปโรงพยาบาลอะ เออ เอออัลตราซาวด์โอ้ยขอบคุณมากเลย ได้ฝั่งซ้ายเราเตรียมเรื่องไปเลยนะโอ้สนุกชิบหายร้านนี้เอามามา เฮ้ยตัวเล็กเหรอเขาเขาเขารู้เพศยัง ไม่บอกหมายถึงตัวลูกไม่บอกเหรอ เมีย support ผมมากๆอุ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ สอง สามสี่โอ้โหห้าพัน ห้าพัน ท่านใดจะเกทับนะครับตรงนี้เราไม่รังเกียจกันเลยนะครับ ผมว่านี่คือช่วงเวลาที่การบ่งบอกฐานะและนอกเหนือจากความสัมพันธ์ในร้านนี้ที่เราเปิดเผยเราเปิดเผยเรื่องของบัญชีด้วย นะครับแน่นอนตรงนี้ไม่มีสรรพากรเฝ้าท่านแน่นอนนะครับท่านไหนจะเกทับยินดีนะครับ คุณจะฟังเพลงอะไร เธอมีคนเดียวบนโลก เฮ้ย ต้องร้องให้เขาแล้วว่ะ ให้ลูกเหรอให้ลูกเหรอ ให้เบบีเหรออ๋อ น่ารักเลย เชื่อไหมเราอะอินมากหน้าเมียเราไม่อินตามเราเลย ตอนเนี้ยหน้าเมียคือแหยง moment นี้มากๆผมผม react react ง่ายๆเลยนะตอนนี้ผัวเขาแบบนี้ พี่มัน ที่สุด ตัดภาพไปที่เมีย ผมเล่นให้คุณวงวงวง ฉันจะไปหาเธอ คนที่สองจากไหน มันไม่มี ถามว่ามีใครสักคนมาแทนที่เธอได้ไหมมันไม่มี เพราะมันไม่มี เธอคนที่สองเข้าใจไหม มันไม่มี ถามว่ามีใครสักคนมาแทนที่เธอได้ไหม มันไม่มี ให้ตัวเล็กนะ ให้น้องให้น้องเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร เผื่อน้อง คุณผมรับไว้แล้วผมรับด้วยใจไว้แล้วผมรับด้วยใจไว้แล้วค่านมน้องคุณไม่ต้องมาเกรงใจนี่ตังคุณ คุณเกรงใจอะไรผมไม่ได้ควักตังตัวเอง ให้ลูกแล้วเดี๋ยวมาดูมาดูผมใหม่เอาลูกมาดูใหม่เอาลูกมาดูใหม่ สุดยอด รักกันนานๆเด้อดูแลดีๆเด้อ ฝั่งซ้ายเป็นไงมีเรื่องอะไรบ้าง ไม่มีเหรอ